คุณจะเห็นแม่บ้านนับไม่ถ้วนผ่านผู้หญิงคนนี้ แค่ไปเข้าห้องน้ำโดนแม่สามีด่าว่าอัลไซเมอร์ด้วย ตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหารเช้า แต่สามีไม่กิน ถามลูกชายของคุณเมื่อจะสอนให้เขาใช้คอมพิวเตอร์ ดังนั้นทุกครั้งที่มันสะดุด อินลีไม่สบาย ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจ แล้วสามีก็เป็นหมอเย็น อาการเหล่านั้นรักษาให้หายได้ด้วยการทานยา ต้องการอะไรที่โรงพยาบาล เห็นแม่จับผมภรรยาขณะเป็นลมชัก จุงชุนเพียงแค่จ้องมองอย่างเย็นชา อินลีก็เหมือนคนแปลกหน้าที่ถูกละเลย แต่เธอก็มีชีวิตอยู่ สิบห้า ปีแบบนั้น โดยไม่บ่นสักคำ เพิ่งมีเวลาออกไป อินลีไปบริษัทลูกสาว ฉันอยากให้แม่และลูกออกไปกินข้าว แต่ถูกปฏิเสธอย่างราบเรียบ เธอโทรหาพี่สะใภ้และบอกให้เธอมาโรงพยาบาลกับเธอ ที่คาดว่าน้องชายจะมีอาการชัก ทิ้งเงินทั้งหมดในบ้าน ผู้หญิงคนนั้นต้องไปหาหมอคนเดียว รอให้สามีเลิกงานแล้วกลับบ้าน แต่เพิ่งจะถึงประตู จากนั้นสามีของฉันก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมงาน เมื่อเธอกลับถึงบ้าน แม่ยายก็ขว้างลูกพลับใส่เธอ ขว้างตาและสาปแช่ง ไม่เพียงแค่นั้น เธอยังโยนมันไปทั่วห้องนั่งเล่น ทั้งๆที่อินลีกำลังทำความสะอาด จากนั้นเธอก็ชนลูกชายของเธอที่กลับมาจากที่ทำงาน จุงชุนโกรธมาก เขาตะโกน
왜 이 여자를 평생 못 잡아먹어서 이래요? 평생을 이 노친애야.
อินลีไม่รู้จะเอาไงกับสามีดี ฉันรู้สึกสงสารแม่สามี เธอพูดเสียงดัง คุณโกรธคนชราเพื่ออะไร ในเวลานี้ลูกทั้งสองกลับมาบ้าน จุงชุนโกรธที่ปลาและตัดเขียง และตบลูกชายหนึ่งครั้ง นายฮีวิ่งเข้าไปแทรกแซง โดนสามีดูว่าดูแลตัวเองไม่ได้ งั้นก็ไม่ต้องสนใจฉัน ไอ้ขยะ ทุกคนคิดว่าเขาเมา มีเพียงจุงชอนเท่านั้นที่รู้ประโยคสุดท้ายนั้น นั่นคือสิ่งที่เขาพูดกับตัวเอง ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานโทรหาเขา เพื่อประกาศผลการตรวจสุขภาพเมลาโนมา จนกระทั่งผมเห็นเอ็กซเรย์ตอนนั้นเองที่จุนุชนตระหนักได้ว่าภรรยาของเขาต้องทนอยู่นานแค่ไหน เพื่อดูแลครอบครัว เขาไม่กล้ากลับบ้าน ในฐานะแพทย์ เขาเพิกเฉยต่อคำขอร้องของภรรยาเพื่อขอความช่วยเหลือ จุงชุนไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับภรรยาของเขาอย่างไร จึงยืมสุรามาคลายทุกข์ เมาแล้วก็กลับบ้าน แต่เขาไม่ได้พูดอะไรกับภรรยาของเขา ฉันแค่บอกให้เขาไปโรงพยาบาลและตรวจดู เห็นสามีเป็นห่วงฉัน อินลีมีความสุขมาก แต่เธอไม่รู้ความเจ็บป่วยของเขาร้ายแรงมาก ที่ประตูโรงพยาบาล อินลีก็บ่นเช่นกัน สิ่งที่ต้องทำมักเห็นได้ชัดว่ามันต้องใช้เงิน สามีของเธอต้องการเรียกแท็กซี่ให้เธอ แต่โดนเธอดุ แล้วเขาก็โกรธและจากไป เพิ่งถึงบ้าน อินลีค้นพบว่าแม่สามีของเธอหนีไปแล้ว ยังคงมองหาอาหารในถังขยะ พาเธอกลับบ้าน ยังต้องอาบน้ำ ในเวลานี้ลูกสาวของเธอกลับมาบ้าน จุงชุนขอให้ลูกสาวดูแลคุณยายและช่วยแม่ของเธอ แต่ยอนซุปโตกลับ บอกได้แค่เรื่องทุกข์ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะคิดยังไงกับแม่ของฉัน อินลีมีความรู้สึก ผลตรวจสุขภาพไม่ค่อยดี เธอวิ่งไปถามสามีของเธอ จุงชุนไม่ได้ซ่อนมันอีกต่อไป บอกว่าจะทำศัลยกรรม ไม่คิดว่าอินลีจะใจเย็นขนาดนี้ แค่ศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรต้องกังวล จุงชุนไม่กล้าตอบเธอ เพราะเขารู้ดีว่าหลังผ่าตัดไม่มั่นใจว่าจะหายดี ภรรยาของจุงชอนนอนอยู่บนโต๊ะผ่าตัด แม้ว่าเพื่อนร่วมงานจะบอกว่าการผ่าตัดตอนนี้ไร้ประโยชน์ แต่เขาไม่อยากยอมแพ้ แต่เมื่อพวกเขาเปิดท้องของอินฮี จุงชุนตกตะลึง เซลล์มะเร็งได้แพร่กระจายไปทุกที่ เขาร้องไห้และบอกให้เย็บมันขึ้นมา จุงชอนล้มลงกับพื้น นอกจากเขา ทุกคนคิดว่าอินฮีสบายดี คืนนั้นจุงชุนเมา กลิ้งอยู่กลางถนนถูกนำตัวส่งโรงพักลูกชายมารับเขาเรียกอีกอย่างว่าเสียหน้าพูดคุยเพื่อการแข่งขันแล้วดันลงไปที่พื้นเขาร้องไห้ขณะบอกอาการป่วยของภรรยาแต่เด็กชายเพิ่งถอดเครื่องช่วยฟังของเขาออกอินฮียังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลฉันคิดว่าพี่ชายของฉันมาเยี่ยมฉันแต่กลับกลายเป็นก๊อกน้ำอินฮีไม่ยอมน้องชายดุเธอที่ขโมยเงินทั้งหมดที่พ่อแม่ของเธอเหลือที่จะบอกว่าเธอป่วยคือการแก้แค้นอินฮีทนไม่ไหวเธอโยนบิลโรงพยาบาลให้พี่ชายของเธอแต่อินฮีไม่เคยเกลียดพี่ชายของเธอด้วยคำพูดของเธอเองเธอมีพี่ชายคนนี้เท่านั้นไม่นานหลังจากนั้นอินฮีก็ออกจากโรงพยาบาลแต่เธอรู้สึกเหนื่อยมากกว่าเดิมรอยฟกช้ำมักปรากฏตามร่างกายเมื่อเห็นภรรยาต้องทนทุกข์จุงชุนหันกลับมาฉันไม่กล้าบอกความจริงกับภรรยาเช้าวันรุ่งขึ้นอินฮีพบว่าซีอีขึ้นราในเกาหลีพวกเขาพูดว่าถ้าผู้หญิงในบ้านป่วยแล้วอนาคตจะขึ้นราแม้ว่านี่เป็นเพียงวิธีการพูดของมนุษย์แต่ความรู้สึกอินฮีดูเหมือนว่าพระเจ้ากำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างคืนหนึ่งอาการป่วยของเธอกำเริบอีกไม่กล้าปลุกใครอินฮีพยายามคลานเข้าห้องน้ำเมื่อมาถึงจุดนี้เธออาเจียนเป็นเลือดสดเต็มปากอินฮีน่ากลัวกว่าที่เคยเธอตื่นตระหนกและเรียกสามีของเธอแล้วทวนคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า
여보, 나 왜 이러니? 수술했는데 나 왜 이러니, 여보?
จุงชุนกอดภรรยาของเขาแน่นเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรได้แต่พูดขอโทษอินฮีรู้ดีว่าเธอจะอยู่ได้อีกไม่นานเธอแบ่งเงินออมให้กับลูกๆของเธอแต่ละคนจากนั้นเขียนคำแนะนำอินฮีกลัวจะตายทีหลังพวกเขาไม่รู้วิธีดูแลตัวเองอินฮีตั้งใจจะพบกับแฟนและลูกสาวของเธอแล้วจู่ๆก็ค้นพบพวกเขาแต่งงานและมีลูกเธอไปโรงพยาบาลเพื่อพบสามีของเธอแล้วพบแพทย์อีกคนนั่งอยู่ในห้องทำงานของเขาสามีของเธอถูกไล่ออกอึนฮียืนอยู่กลางทะเลดูเมืองที่วุ่นวายเธอไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตของเธอจะแย่ขนาดนี้ตอนนี้คืนนั้นอินฮีบังคับลูกสาวให้เลิกราแต่ยอนฟูบอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องของฉันเมื่อเห็นอย่างนั้นจุงชุนตัดสินใจให้ลูกสาวรู้ว่าแม่ของเธอกำลังจะตายเมื่อได้ยินเช่นนี้ยอนฟูก็ตื่นตระหนกมากเธอไม่เคยจินตนาการถึงชีวิตที่ไม่มีแม่ของเธอในขณะนี้เธอจำคำแนะนำของแม่ได้อันที่จริงยอนซูรู้ดีว่าเขาจะไม่เยร่างเพื่ออยู่กับเธอแค่เธอยังคงฝันกลางวันบัดนี้ขอให้แม่หลับให้สบายเพื่อความสุขในอนาคตของเขาเช่นกันยอนซูกล่าวคำอำลาอย่างหนักแน่นอึนฮีเริ่มเตรียมชีวิตหลังความตายของเธอเพื่อที่เธอจะได้จากไปอย่างสบายใจเธอมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแต่ยังมีอีกหลายสิ่งในโลกนี้ที่เธอไม่แน่ใจหลังจากรู้ว่าแฟนของลูกชายกำลังท้องอินฮีรีบไปหาผู้หญิงอีกคนทันทีที่คิดว่าการตั้งครรภ์เป็นเพียงความเข้าใจผิดลูกชายของฉันยังดูเหมือนเด็กอึนฮีหวังว่าเธอจะมีชีวิตยืนยาวขึ้นอีกมากเธอยังซื้อประกันให้พี่ชายของเธออย่างเงียบๆดังนั้นแม้ว่าเธอจะไม่อยู่ในโลกแล้วก็ตามแล้วลูกชายของฉันก็จะยังอยู่ดีผู้หญิงคนนี้เสียสละมาทั้งชีวิตจวบจนตายก็ยังห่วงใยครอบครัวกลัวว่าลูกจะเป็นห่วงฉันอึนฮีซ่อนความเจ็บป่วยของเธอการกลับเป็นซ้ำของโรคก็พยายามยับยั้งวันหนึ่งเดินเข้าไปในบ้าน จากนั้นอินลีก็หมดสติไป เป็นแม่ย่า เธอมีอาการชักอีกครั้ง ถ้าเธอพึมพำ เธอก็จะตาย จุงชุนทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาเข้าไปในโกดัง ใช้ค้อนและแผ่นไม้ ล็อกแม่อยู่ในห้อง จากนั้นปิดประตู คืนนั้น อินลีแอบเข้ามา ทำผ้าห่มให้แม่สามี จากนั้นค่อยๆเป่านิ้วที่บาดเจ็บของเธอ อินลีกลัวว่าเมื่อนางตายจะไม่มีใครดูแลนาง เธอจึงตัดสินใจ แม่สามีก็สู้ๆ แต่อินลีกอดเธอแน่นขึ้น ร้องไห้ปลุกทั้งครอบครัว พวกเขาวิ่งไปดึงเธอออกมา อินลีตะโกนเสียงดัง
어머니 나랑 같이 죽자. 나 죽으면 어떻게 할래? 어머니, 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 애들 고생 그만 시켜. 나랑 같이 죽자.
ลูกชายเท่านั้นที่รู้ว่าแม่ของเขากำลังจะตาย เขาเริ่มทำตามสัญญาที่จะสอนให้แม่ใช้คอมพิวเตอร์ สัญญากับแม่ว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยแน่นอน จุงชุนรู้ว่าภรรยาของเขามีความปรารถนาอีกอย่างหนึ่ง ที่กำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่ ก่อนหน้านี้เธอเป็นคนเดียวที่ดูแลซ่อมแซมบ้าน ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาต้องทำอะไรบางอย่างให้กับภรรยาของเขา จุงชุนปรับปรุงบ้าน เรียนรู้ที่จะดูแลแม่ของคุณ ลูกสาวก็โตขึ้นมากเช่นกัน เริ่มทำการบ้านช่วยแม่ วันหนึ่ง ครอบครัวตัดสินใจพาอินลีไปบ้านใหม่ ให้สามีของเธออยู่กับเธอในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต วันที่พวกเขาย้าย คือนอนบนตักแม่สามีเหมือนเด็ก เธอรู้แม้ว่าเธอเคยตีเธอเมื่อเธอมีอารมณ์ฉุนเฉียว แต่เธอก็เป็นคนที่เธอห่วงใยมากที่สุดเช่นกัน น้องชายของอืนลีก็ปรากฏตัวขึ้น ให้นมร้อนหนึ่งขวดแก่เธอ ฉันซนมาทั้งชีวิต เข้าใจมากขึ้น มองดูน้องชายจากไป อินลียิ้มอย่างมีความสุข ตอนน้องก็ร้องไห้เหมือนเด็ก ร้องไห้เพราะรู้สึกเสียใจ เมื่อมาถึงบ้าน อินลีก็เห็นลูกชายของเธอออกไป แล้วย้ายไปอยู่บ้านใหม่กับสามีของเธอ บ้านกว้างขวางและสว่างสดใส และการออกแบบสวนดอกไม้ของสาวๆ อินลีมีความสุขมาก ตั้งแต่นั้นมา สามีของเธอก็อยู่กับเธอทุกวัน เขาทำอาหาร ดูภาพเก่าๆกับเธอ พาเธอไปที่แม่น้ำเพื่อเล่น เพลงที่เคยร้องด้วยกัน กลางดึกอินลีถามสามีของเธอว่าเขาจะคิดถึงฉันในภายหลังหรือไม่ จุงชุนตอบด้วยน้ำตา ใช่ ฉันจะคิดถึงคุณทุกวัน นี่อาจเป็นคำสารภาพที่โรแมนติกที่สุดที่เธอเคยได้ยิน ในที่สุดอินลีก็ยังต้องจากไป เรามักพูดเสมอว่าการจากกันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะชื่นชมวันที่อยู่ด้วยกันอย่างไร อย่าเพิ่งทิ้งความเสียใจ นั่นจะเป็นการบอกลาที่สวยงามที่สุดในโลก